กุรบันนะครับคำว่าอุฎฮียะฮ์นะมีชื่อเรียกนะอุฎฮียะฮ์กับกุรบันนี่อันเดียวกัน นะ อุฎฮียะฮ์หรือกุรบันเนี่ยคืออันเดียวกัน โดยเชือดสัตว์พีเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากุรบานก็คือว่าทำให้เราใกล้ชิดกับอัลลอฮฺเชือดสัตว์เพื่อให้ใกล้ชิดกับอัลลอฮฺ สัตว์ชนิดใดที่อนุญาตให้ทำกุรบานนะ แล้วบางคนบอกทำกุรบานไก่เชือดไก่เป็นกุรบานไหมเออ เชือดนกกระจอกเทศเป็นกุรบานไหมมีนะมีคนไปเชือดกวางนะครับ ไปเชือดกวางแล้วก็บอกเป็นกุรบาน บางคนไปเชือดไก่แล้วบอกกุรบานอ่ะมาดู ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตรัสว่า เลยะซกุรุสมัลลอฮิอะลามา รอซากอฮุมมินบะฮีมะตินอันอาม เพื่อพวกเขาจะได้กล่าวนามของอัลลอฮ์สำหรับสิ่งที่พระองค์ทรงประทานเป็นปัจจัยยังชีพให้แก่พวกเขานั่นคือสัตว์สี่เท้าอูฐวัวแพะหรือแกะ นี่กุรอานนะ ฉะนั้นสัตว์ที่จะมาทำกุรบานนี่ไม่ได้ซีซัวนะ ซีซัวต่างนะฮะ ซีซัวต่าง ซีซัวต่างเออ ไม่ได้จับสัตว์อะไรมาเนี่ยสัตว์สี่เท้ามาเนี่ยเป็นกุรบานหมดนะฮะไม่ใช่นะครับ เออ อันนี้ก็คือสัตว์สี่เท้านะที่ที่ที่ขมวดปมเลยเนี่ยมีสามประเภทอูฐ วัวควายแพะแกะอูฐเนี่ยนะหนึ่งประเภท วัวควายเนี่ยเขาควายเนี่ยเขากิยาสวัวควายเนี่ยคือเหมือนกันใกล้เคียงกันเอามากิยาสมาเปรียบเทียบกันได้แพะแกะเหมือนกัน นะฉะนั้นสรุปก็คือว่า สัตว์ที่จะนำมาทำกุรบานเนี่ยจะต้องเป็น สัตว์ที่ถูกกำหนดไว้เท่านั้นอื่นจากนี้ไม่อนุญาตนะครับ นะไปเอากวางนะกวางก็สี่เท้านะแต่ว่าชื่อเป็นกุรบันได้ไหมไม่ได้ นะไม่ซ้อนะ ไปเอากวางมาเชือดเป็นกุรบันไม่ซ้อถึงแม้ว่าเมียอิหมัมจะชื่อซ้อก็ตาม นะ <laughs> ไม่ซ้อนะครับ นะให้เมียอิหมัมชื่อซ้อเราเอากวางมาเชือดเนี่ยไม่ซ้อนะ อิหมัมเนี่ยเชือดไก่ แล้วบอกอิหมัมบอกนี่เป็นกุรบันนี่ก็ไม่ซ้อเหมือนกันนะครับแม้ว่าน้องของน้องภรรยาอิหมัมจะชื่อซ้อก็ตาม นะก็ไม่ซ้อเช่นเดียวกันนะครับ บทบัญญัติเกี่ยวกับเรื่องของกุรบานเนี่ยถูกบันทึกไว้ถูกอ้างไว้ในสุเราะห์ อัลเกาซัรอายะที่หนึ่งถึงอายะที่สาม บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อะอูซุบิลลาฮิมินชัยฏอนิรเราะญีมบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อินนาอะฏอยนากัลเกาซัร ฟะศ็อลลิลิร็อบบิกะวันฮัร อินนาชานิอะกะฮุวัลอับตัร แท้จริงเราได้ประทานบ่อน้ำอันเกาซัดให้แก่เจ้าหมายถึงท่านนบีมูฮัมมัด ดังนั้นเจ้าจงละหมาดเพื่อพระผู้บานของเจ้า ฟาซอลลีเนี่ยละหมาดเพื่อพระผู้เป็นเจ้าวันฮัรและจงเชือดสัตว์พี แท้จริงศัตรูของเจ้านั้นจะถูกตัดขาด ฉะนั้นนี่คือหลักฐานนะครับที่บ่งบอกถึง การทำกุรบานนะครับการเชือดสัตว์พี เวลาเราละหมาดอีดเนี่ยอีดใหญ่เนี่ยเราละหมาดก่อนแล้วก็เชือดสัตว์ที่หลังนะครับ